ผู้กินกับ Apple Show หรือว่า เปิ้ล
มีความสุขมากๆเมื่อสถานการณ์โควิดมา
ฮะ
ไม่ผัดกะเพราก็ต้องใส่กะเพราสิ คนที่มาเรียนอูคูเลเล่กับ Apple Show ทุกคนต้องได้รับความบันเทิง บันเทิงเก้า
<laughs> ดูสายตามันโหด
บันเทิงเก้า บันเทิงมาก ดีมาก
อะไรคือสูตรของความสำเร็จ
รายการพี่กี่ชั่วโมงคะ
วันนี้นะครับเราออกมานอกสถานที่มาอยู่กันที่สุขุมวิท หกสิบสี่ นะครับ ร้านนี้ หนึ่งสองสามสี่ Hub of Happiness นะฮะกับรายการผู้กินกับวันนี้นะฮะจะพามารับประทานอะไรที่นี่นะครับ แล้วก็พูดคุยเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับเจ้าของร้านที่นี่นะฮะสวัสดีครับแนะนำตัวชื่อจริงนามสกุลคุณพ่อคุณแม่ชื่ออะไร
สวัสดีครับผม อยากไปไหมคะรายการพี่กี่รายการพี่กี่ชั่วโมงคะ
ไม่เยอะไป Apple Show หรือว่า เปิ้ลมีหลายชื่อเนาะ
มีหลายชื่อพี่
เออชื่อในวงการแสดงชื่อในวงการ Youtuber เออ
ชื่อในวงการชื่อนอกวงการชื่อที่แม่เรียกชื่อที่แฟนเรียกชื่อที่เพื่อนเรียก
เออ เอาชื่อมาตรฐานก่อนชื่อมาตรฐาน
อ่ะแอปเปิลกับแอปเปิลอ่า
Apple ชื่อจริง
เพ็ญนภางชายด่านค่ะ
ครับผม
อุ้ยมีเสียงปรบมือต้อนรับด้วย
เราเจอกันมาครั้งแรกกี่ปีแล้ว
โอ้โหพี่ หนูนิ้วไม่พอ
นิ้วไม่พอ เจอเจอเห็นเอานิ้วเท้าด้วย
<laughs> ก็เจอกันครั้งแรกเนี่ยคือถือว่าโชคดีไง
อืม
ได้โอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ใจดีโชคดีสิได้โอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ใจดีที่ทำให้ให้หนูได้ไปถ่ายละครกับพี่
โชคดีหรือโชคร้าย ใครใครใคร ใครใครใคร
พี่พี่ซูโม่กิ๊กค่ะ
ตอนนั้นเล่นเรื่องอะไรนะ ตลาดลุงเจป่ะ
โอ้นานนานมาก
ใช่ไหม ก่อนหน้านั้นทำงานในวงการมาก่อนไหม
ก่อนหน้านี้หนูเอ่อเรียกว่าเฉียวๆดีกว่าทำอีเวนต์ทำเบื้องหลังอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีโอกาสได้เข้ามาทำในส่วนของเบื้องหลังรายการโทรทัศน์
อืม อืมอืม อืม
ตอนที่หลังจากจบมาใหม่ๆจบปวสพาณิชยการพระนครนะคะ
อืม พาณิชย์เหรอไม่เกี่ยวกับแบบดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
พาณิชยการพระนคร ปวสนี่จบบัญชี
เออ
แล้วก็รู้ตัวไงรู้ตัวว่าตอนที่เรียนบัญชีอ่ะเฮ้ยแม่งไม่ใช่เราเลยอ่ะ
อืม เราอยากจะออกไปโลดแล่นในวงการเหลือเกินฮะ
ไม่ไม่ไม่คือหายเลขยี่สิบห้าสตางค์ที่หายไปไม่เจอเราเครียด
อืม
ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เราเลยอ่ะหนูก็เลยไปแอบเรียนเรียนเพิ่มเติมคือเหมือนแบบว่าไปโรงเรียนรามไว้อีกหนึ่งใบคือกะว่า
อืม อ๋อคณะอะไรอะตอนนั้น
มนุษยศาสตร์สื่อสารมวลชนค่ะคือกะว่าถ้าหนูจบเนี่ยปวสเนี่ยหนูจะได้บอกแม่ว่าเฮ้ยแม่คือแบบ
อื ม เหมือนครบซ้อนเลยนะ
อ๋อครบซ้อนหนูเป็นคนครบซ้อนเลย
<laughs> มีโลกอีกใบหนึ่งอะไรเงี้ย
คือแบบว่าเหมือนว่าเฮ้ยจะได้ไม่เสียเวลาไงเราก็เลยแบบไปพอหลังจากจบปวสเสร็จปุ๊บเราต่อรามอีกแค่หนึ่งปีอ่ะเราก็คือจบปริญญาตรีละ
อืม อ่า เรารู้จักวางแผนเนาะไอ้ดนตรีนี่คือเล่นมาตลอด
ค่ะ ดนตรีนี่เล่นตั้งแต่สมัยที่เรียนพาณิชย์พระนครแล้วค่ะก็แบบว่าเขามีประกงประกวดอะไรก็ฟอร์มวงกับเพื่อนอยู่วงโยธวาทิตแล้วเราก็เนี่ยค่ะเล่นมาเรื่อยๆไม่ได้ทำอาชีพดนตรีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
อ๋อ อืม อืม อืม
แต่ว่ามาทำเบื้องหลังรายการโทรทัศน์ค่ะ
อ๋อ
อีเวนต์ก็ยังทำอยู่เป็นจ็อบอะไรอย่างเงี้ย
อืม ทำเยอะมากเลยเนาะในยุคที่แบบว่าคนทำตรงนั้นน้อยนะเนาะยุคนั้นเนาะอืม
ทำเยอะพี่ ใช่มันน้อยไงแล้วเราไปก่อน ถ้าเราทำประจำสักสองปีเราเริ่มรู้แล้วเฮ้ยไม่ใช่เราอีกแล้วอ่ะเราก็เลยทำเป็นฟรีแลนซ์มาตลอดเลยหลังจากที่รู้ตัว
อืม เออ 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 ลองผิดลองถูกได้แต่ว่าระหว่างที่เปิ้ลเล่นละครเนี่ยเปิ้ลก็จะมีอีกอีกสาย
ใช่
สายอาชีพเขาเรียกว่าอาชีพเปล่าไม่รู้ Youtuber เนี่ย
เออคือไอ
มันมายังไง
คือไอ Youtuber เนี่ยมันจับพลัดจับผลูจริงๆมันไม่ได้คิดว่าเราจะต้องมาเป็น
อืม
Youtuber เพราะว่าไอตอนที่ไป
อืม
เป็น Youtuber ยังไม่รู้ว่า Youtuber คืออะไร
เออเพราะตอนนั้นยังไม่มีมีแค่มีแค่แอป
อ่า ยังไม่มี
YouTube ใช่ไหมเออ
อ่าแล้วก็เราก็เหมือนกับสมัครเข้าไป ใช้บริการเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่ไม่เหมือนกับไม่เหมือนกับ Facebook ใช่ใหม่มากพอพอเหมือนกับเราเริ่มทำคลิปแรกเข้าไปอ่ะมันเลยทำให้เรารู้ว่าอ๋อ
อืม ใหม่มากตอนนั้นเออใช่
ทีแรกยังคิดว่าเป็นที่ฝากคลิป
อ่า
เอาคลิปไปฝากไว้
เออเออมันมีแบบนี้เหมือนว่าเราสมมติว่าเราเป็นพวกทำตัดต่อโน่นนั่นนี่แล้วไฟล์เต็มอะไรเงี้ยใช่ไห้ม
อ่า อ่า ไปฝากไว ไปฝากไว้แล้วก็เอามาอยากให้ใครดูก็ส่งให้เขา
อืม
แต่ทำไปทำมามันมีคนที่เราไม่ได้ส่งให้ไงคือเข้ามาดู
อืมมาดูได้เออ
เราก็เลยเอ้าเฮ้ยมีคนอื่นมาดูสักพักหนึ่งมันมีคนอื่นมาดูเยอะๆเอ้ามันไม่มันดูเยอะอ่ะแสดงว่าของเรามันต้องมีอะไรที่
อืม อืม อ่า ซึ่ง happy หรือไม่ happy ที่เขามาดู
มันตื่นเต้นไงมันตกใจอยู่
อ่าอ่า ตอนนั้นเป็นคลิปประเภท
คลิปคลิปเล่นอูคูเลเล่อะค่ะ
ยังไง เออเออ
เพลงแรกที่อัปโหลดลงใน YouTube ก็คือเพลงฮูฮูของสิงโตนำโชค
อืมนี่ถ้าย้อนไปนี่กี่ปีละ
จะสิบปีแล้วเนี่ยปีนี้แหละเนี่ย
จะสิบปี บอกว่าปีนี้เนี่ยจะมีการฉลองครบสิบปีด้วยใช่ไหม
ครบสิบปีพอดีพี่
เออโอ้สิบปีทำไมถึง เลือกเลือกทำคลิปสอนใช่ไหมตอนนั้นอะ
จะ
เออทำไมถึงเลือกอันเนี้ย
ทดลองทำดู
เออ
ทดลองทำจากสิ่งที่มีคนขอมา
อืมใครขอมาขออะไรมา
อะค่ะก็คือ แฟนคลับนี่แหละก็คนที่เข้าไปดูใน
เออ
YouTube นี่แหละ
เออเขาบอกว่าสอนหน่อยสิอยากเล่นเพลงนี้อะไรเงี้ย
เออสอนหน่อยสิเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอ้าวไหนๆก็ถามกันมาขนาดนี้แล้วก็จัดซะหน่อย
เอ อ จัดให้เลยเออ
จัดแบบงงๆด้วยเอ๊ะเราจะพูดยังไงดีใช้โทนเสียงแบบไหนอะชุดต้องเป็นยังไงคือเราไม่รู้ไง
เออ แรกๆใช้แบบไหน
ก็ชุดนอน
อ๋อชุดนอน
หน้าไม่แต่ง
เออแล้วใช้มือถือถ่ายเงี้ยเหรอ
เออมือถือหนูยังไม่มีกล้องอะไรหนูก็เอามือถือตั้งก็
อ๋อ อื ม แต่คนก็ไม่ได้ดูตรงนั้นนะเราว่าในยุคแรกๆเขาจะรู้สึกว่า
แค่แค่ต้องการ
ดูคอนเทนต์เนาะเออคอนเทนต์
ต้องการคอนเทนต์แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปได้ก็หนูก็อยากไปอัดใหม่นะพี่
<laughs> จากตรงนั้นแล้วทำให้งานละครเราเฟดลงไปไหม
เออ
หรือว่ามันใช้เวลาคนละเวลากันในการทำ
ตอนนั้นช่วงนั้นน่ะไม่ทับกัน
อืม อ่า
สบายๆยังพอได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ตอนนี้มีกิจการอื่นๆเพิ่มขึ้นอีกเออ
อ่า ใช่ก็มี one two three four Hub of Happiness
จริงๆมันเคยมีร้านหนึ่งก่อนหน้านี้คือชื่อเดียวกัน
คอนเซ็ปต์ อ่าหนูมีสามร้านพี่
อืมสามร้าน
ร้านแรกในชีวิตเนี่ยอยู่ที่ภูเก็ตชื่อว่า Apple Rangers
อืม อืม
ร้านนั้นนะคอนเซ็ปต์คือ
ทำไมไปไกลจังวะ
คนบ้าไง
เอาคนบ้านโทรอะจะไปไกล
<laughs> ไม่มีอะไร
ไม่ภูเก็ตมันเอาแต่ภูเก็ตมันเป็นเมืองท่องเที่ยวอ่า
คน เราคิดถึงทะเล
เออ
ต้องมีอูคูเลเล่สิเราอยากทำร้านอูคูเลเล่ร้านแรกในชีวิตเราต้องไปที่นั่น
เออ เออเออสนุกเนาะ
สนุก
สนุกเนาะแล้ว
ใช่เยอะ
ทำอยู่กี่ปีอะภูเก็ตสองปีแล้วก็เปลี่ยน
สองปีค่ะ
มากลับมาที่กรุงเทพ
ใช่แล้วก็ move มาที่นี่ก็มาทำละครเล่นละครกับพี่นี่แหละ
เพราะว่า
อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่พอตอนนั้นใช้เวลาเขาเรียกอะไรพอเหมือนคิวมันจะลำบากหน่อยเนาะเพราะเราต้องไปดูแลที่นู่นนะ
นิดๆหนูก็เลยต้อง move ตัวเองออกมา แล้วก็มาเปิดร้านที่สอง
อืม
ชื่อว่า Play เพลิน by Apple Show ก็อยู่เนี่ย
อืม
อยู่เลยจากตรงนี้ไปนิดนึงใช่ค่ะ
ใกล้ๆตรงนี้ไป
บี ที เอส อุดมสุข
อืมแล้วก็ย้ายมานี่
ตรงนั้นสามปี
แล้วทำไมไม่ใช้ชื่อเดิมล่ะ
ฮะ
เพลเพลินอ่ะ
กลัวฝรั่งแถวนี้พูดไม่ได้ มันเป็นแบบ play
อ๋อว่าตัวสะกดมันมี L
กล้องซูมได้ มันเป็นแบบ play ทีเนี้ยพอตรงนั้นหมดสัญญา
<laughs>
แล้วก็เลย move มาที่นี่
อืม อ่า
ที่พี่ถามว่าทำไมต้องเป็น one two three four Hub of Happiness
อืม
เพราะว่าที่นี่มันมีสี่ชั้น
อ๋อ
อ่า แล้วที่เนี้ยบ้านเลขที่สี่
อ่า
อยู่ซอยสุขุมวิทหกสิบสี่
อ่า
มีอะไรสี่ละเนี่ย
โอ้โหเออเข้าใจละหนึ่งสองสามสี่มันจะมีกิจกรรมในแต่ละชั้นอ่าชั้นหนึ่งทำอะไรชั้นหนึ่งเป็นร้านคาเฟ่
ใช่ในแต่ละชั้นของมันก็ ใช่ค่ะชั้นหนึ่งก็คือคาเฟ่ตรงนี้ที่จะไว้บริการเพื่อนสมาชิกก็คือยกรูปแบบเดิมมา
ชั้นสอง อืม
ทีนี้ถ้าขยับขึ้นไปด้านบนนะคะ
ชั้นลอย
ก็จะมีชั้นลอย
นี่นับเป็นสองหรือว่าครึ่ง
อ่า ลอยหรือสองก็ได้แล้วแต่เราจะเรียกกัน
อืม <laughs> อ้าวชั้นลอย
หนูไม่รู้หนูไม่หนูไม่รู้มันจะเรียกอะไรดีแต่เอาเป็นว่าตอนนี้มันมีอยู่สี่ชั้นที่บริการได้นะคะ
อืม เดาว่าสอนสอนอูคูเลเล่หรือเปล่าอ๋อเดาถูก
ใช่ ชั้นนี้แหละ ถัดจากนี้ไปก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งจะเป็นห้องสตูดิโอ
ทำอะไรสตูดิโอสอนเต้น
สอนเต้นค่ะใช่ แล้วตอนนี้จะมีเต้นฮาวาย เต้นแบบคุณน้องลีโลสติชคนนี้
ไฮไฮวาเอียนที่ใส่สับปะรดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นะ แล้วครูที่ไหนสอน
เป็นเพื่อนชาวญี่ปุ่นค่ะที่อยู่ที่ประเทศไทยก็คือเรียนจบ
โอ้โหสุดยอดพูดไทยได้
พูดได้ค่ะ เรียนจบทางด้านนี้มา
อืม
แล้วก็เปิดสตูดิโอ ก็เลยเชิญเขามาอยู่ด้วยกัน
อืม อ่า
ชั้นสามนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเป็น Creative Space เป็นพื้นที่สำหรับจัดกิจกรรมอเนกประสงค์คอนเสิร์ตก็ได้ meeting ก็ได้สัมมนายิบย่อย
อืม อ๋อ อืม อืม ชั้นสี่ ตั้งใจจะเป็นอะไร
ตั้งใจจะหาเงินที่ได้
หรือให้เช่าไหมให้เช่าไหม
แล้วก็ขึ้นไปทำให้มันเสร็จอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อไม่ให้เช่าไม่ให้เช่า
จริงๆอยากให้เช่าค่ะนะคะถ้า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 ไหวก็มาเช่ากัน
<laughs> บอกมาเลย ทำไมมาเลยเออ
จะได้อยู่ในคอนเซ็ปต์ทำโรงเรียนกวดวิชาเล็กๆหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้
ใช่ เออ ลองนำเสนอดูว่ามีกิจกรรมอะไรที่มันเข้ากับเราเออ
มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเรามาลองคุยกันสถาปนิกเรามีดูแลตกแต่งให้ในราคาที่น่ารักนะคะ
ได้ ใช่ เออ ฮะ
ศูนย์ แปด แปด สอง สี่ สาม สาม สอง ห้า หนึ่ง อย่าลืมค่ะ ข้อที่สอง
F sharp minor ค่ะ
จับไงลูก เวลานั่งเดี๋ยวครูไม้ฟาด
ไหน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 เรียนด้วยสิมีคอร์ดอะไรบ้างเพลงอะไรนะ
เออนั่งหลังเอ้า มีคนมาเพิ่ม อ่า
เพลงอะไรเนี่ยวานเกยตื้น
เป็นคนไม่ดุเลยนะคะ แต่ถ้านักเรียนนั่งเรียนอย่างเงี้ย
อืม
มันเหมือนคนไม่พร้อมอ่ะเหมือนคนจะหลับ
อ๋อแบบนี้ใช่ไหม
หนูนั่งหลังตรง ลูกนั่งหลังตรง ถกแขนเสื้อขึ้น
อ๋อ
นี่จะยาวเกาหลีไปถึงไหนเนี่ย จะเล่นยังไงถกแขนเสื้อขึ้น
เดี๋ยวมันติดนี่ไงเดี๋ยวมันติด
อ่ะ
สายไปไหนเนี่ย
อยู่ด้านนี้ค่ะคุณพี่ ขอบคุณสำหรับเสียงกลองที่รับนะคะ
<laughs>
พี่พุทธลองจับคอร์ด C ก่อน
เอาซียังไงอะซีนี้เหรอเฮ้ยถูกนิ้วไหมเนี่ยอ๋อ
นี่ค่ะ อ่า มีแรงไหมคะดีดทุกสายเลย มีแรงไหมอ่า แบบนี้นะคะ
อย่าลอกข้อสอบสิหันมามองทำไมเนี่ย
แต่เราแต่เราจะยังไม่ใช้คอร์ดนี้ในเพลงนี้ค่ะอ่า
อ้าวโถ่
หนูให้พี่หนูให้พี่ลองกดเพื่อจะเช็คดูซิว่าระบบของนิ้วพี่ยังมีแรงอยู่ไหม
กดทำไมเนี่ย อ๋อโอเค อ๋อยังได้อยู่
ถ้าเรามีแรงเนี่ยเสียงมันก็จะยังดังนะคะ หนูรู้ว่าเสียงอูคูเลเล่ของพี่ไม่ค่อยตรงนะคะ เดี๋ยวขอนิดนึงค่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ตั้งให้อ่ะ
แกตั้งให้ใช่ไหม
อ่า
ฉันจะปรับแกให้ตก นักเรียนของฉันทุกคนต้องตั้งสายเป็น คนที่มาเรียนอูคูเลเล่กับ Apple Show ทุกคนต้องได้รับความบันเทิง บันเทิงเปล่า
<laughs> หนูสายตามันโหด
บันเทิงเปล่า
บันเทิงมากค่ะ
ดีมาก ครูไม่เคยบังคับใครให้ตอบ ครูไม่เค
<laughs>
ย ครูพูดจริงเสมอ
ชื่ออะไรนะคนนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรคะลูก
ชื่อดอกพุธค่ะ
เราพุทธอ่ะ
ดอกพุธที่ไม่ใช่ดอกจันทร์ที่ไม่ใช่ดอกอังคารที่ไม่ใช่ดอกพฤหัส่
ไม่ใช
เพราะเป็นดอกพุธค่ะ
พอเถอะดิฉันก็ทำให้คุณเสียเวลาเช่นเดียวกันค่ะผู้กินกับอ่ามานะคะ ตอนนี้ทุกคนเสียงตรงกันแล้วจับคอร์ด G ไว้ค่ะอ่าค่ะดีสบายสบายต่อมา F sharp minor ค่ะสามนิ้ว จริงๆ พี่พุทธก็มีอูคูเลเล่อยู่ที่บ้านด้วย
อืมแต่ไม่ได้จับนานมาก
นี่ไงมารื้อฟื้นซะนะคะอ่ะ E minor เซเว่นนะคะ อยู่ที่ fret ที่สองใช่ค่ะบางทีผู้ชายนิ้วใหญ่อะค่ะ
อ้าวผิดอัน
จะต้อง control นิ้วนิดนึงนะคะ ต่อมา A ค่ะ โอเค แล้วก็คอร์ด D สามสายบนช่องที่สองโอเค เนี่ยคอร์ดแค่นี้ห้าคอร์ดเราได้เพลงวาฬเกยตื้นละ
ฮะโห
จริง เดี๋ยวลองเล่นเลย
<laughs>
อ่ะพี่เล่นแล้วหนูจะได้ฟังหนึ่งสองสามสี่มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา ดูเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคย
อ๋อกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วอันเดิม
โน้ตมันง่ายมากเลยอะ
โน้ตง่ายค่ะ
หรือว่าเป็นเพราะเราเรา
มันเหมือนกับเราใช้
แกะให้มันง่าย
เราเอ่อเราอะรู้อยู่แล้วว่าเพลงแต่ละเพลงนะมันก็จะมี character ของมัน
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่พวกเพลง original นะมันจะใช้คอร์ดยากๆไง
อ่า
เพราะว่านักร้องแต่ละคนก็จะมีคีย์ของเขา
อ่า อ่า
เราก็แค่ทำให้มันแบบเฮ้ยปรับนั่นนิดนี่หน่อยให้มันกลายเป็นแบบเรียนที่เล่นได้ง่าย
เออเหมือนเป็นแรงจูงใจทำให้เขารู้สึกไม่ท้อง่ายเนาะ
ใช่จะได้ happy มีความสุขนะคะ
อืมอืมอืม
พอใครเริ่มเล่นได้แล้วก็ค่อยๆขยับตัวเองขึ้นมาเล่นยากขึ้น
อืมอืมรับคนที่จะมาเรียนเนี่ยมีต้องมี range อายุไหม
อายุไม่มีเลยค่ะ ขอให้นิ้วมีแรงกดหนูถึงเช็คว่าเกพี่มีแรงกดไหมคอร์ด C ถ้าพี่ไม่มีแรงเนี่ย
อ๋อ
พี่ต้องออกแรงเยอะหน่อย
ปูแก่แล้ว
เขาจริงๆเจ็ดสิบกว่าก็เล่นกับหนูเจ็ดสิบสี่ใช่
จริงอ่ะ อ๋อ
เด็กเล็กมากๆ ตอนนี้ที่เคยสอนคือสี่ขวบครึ่งแต่จะบอกผู้ใหญ่น่ารักจริงๆ
อืมอืม
เขาเป็นคนที่มีฝัน
มีความใจเย็น
แล้วเขาเป็นคนที่อยากพัฒนาตัวเอง
อ๋อ อืมไอของแบบนี้มันไม่จำกัดอายุเนาะการเรียนมันเรียนได้ตลอดชีวิตอ่ะเอออยู่แต่ต้อง
ใช่ เรียนได้ตลอด เลยอยู่ที่เรา
อยู่ที่รูปแบบด้วยถ้าสนใจมาได้เลยที่นี่
มาได้ค่ะ
นะฮะสุขุมวิทหกสิบสี่นะครับแล้วถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดไม่มีโอกาสมาก็สามารถคลิก
หกสิบสี่ค่ะ คน
YouTube ดูได้
โอ้ยอยากบอกว่า YouTube ช่วงโควิดเนี่ย
ฮะ
สอนออนไลน์ถ่ายทอดสด
จริงป่ะมีไลฟ์ด้วยเหรอ
ใช่
มีประจำไหมวันอะไร
นี่คือออนไลน์ถ่ายทอดสดตัวต่อตัว
อันนี้เป็นประจำหรือยังเป็นประจำอ๋อตัวตัวต่อตัวอ๋อ
ประจำตัวต่อตัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ตอนนี้ที่มาเรียนก็อเมริกาแคนาดา ล่าสุดนี่
โอ้โห
มีญี่ปุ่นฮาวาย
อ๋อ
คือทุกคนได้อยู่ในพื้นที่ที่มันออกไปไหนไม่ได้อะ
เฮ้ยสุดยอดสุดยอดแล้วติดต่อยังไงอะอย่างเงี้ย
ก็ inbox เข้ามาหรือบางทีก็ติดต่อทาง
อ่า
ไลน์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่าเอาขึ้นให้
ไลน์ Official
ขึ้นให้
นะคะ
นี่ก็คือมุมหนึ่งชั้นสองเนาะเรียกว่าชั้นสองนะที่เป็นคลาสของการสอนอูคูเลเล่แล้วก็จริงๆสอนกีตาร์ด้วยนอกจากสอนรับด้วยรับแสดงด้วยใช่ไหมตามงานต่างๆ
คือ โอ้ยเรื่องนี้นี่ขาดไม่ได้เลยนะคะคุณ
อ่ะทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ดิฉันมีวงค่ะไม่รู้จะพูดกับกล้องไหนดีดิฉันมีวงค่ะ
<laughs> วงอะไรวงไพ่เหรอคะ
โอ้ตายแล้ววงดนตรีค่ะพี่หนูก็
<laughs> กี่ชิ้นกี่ชิ้น
อ่าแล้วแต่ว่าคุณลูกค้าอยากจะได้อะไรแต่พื้น
อ๋อ ออเคสตราก็มีเราจัดให้ได้
พื้น จัดได้แต่พื้นฐานก็จะมีอูคูเลเล่กีตาร์ค่ะมีดับเบิลเบสแล้วก็มี percussion
อืม เคยเห็นแบบไปร้องตามงานแต่งงานเลี้ยงโน่นนั่นนี่อ่า
ใช่มีงานแต่งงานมีอีเวนต์เปิดตัวหมู่บ้านเปิดตัวผลิตภัณฑ์งานแถลงข่าว
อ่า บรรยากาศสบายๆดนตรีสบายๆก็ยังไงสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ
ใช่ค่ะ
Apple Show ขอบคุณน้องดอกพุธมากเลยพี่ชายชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อภูมิค่ะ
นั่นเขากำลังคิดว่าดอกอะไร
ทำไมไม่เป็นดอกไม้ล่ะ เออ <laughs> สายหายอีกแล้ว
โอ้อยู่ด้านนี้ค่ะ
<laughs> แล้ววันนี้มีความสุขกับร้านหรือว่า ปัจจุบันของเราแค่ไหน
มีความสุขมากๆเมื่อสถานการณ์โควิดมา
ฮะ
ไม่ได้สนุกกับโรคภัยนะ
เฮ้ยมีแต่คนเขาบ่นนะว่า
แต่รู้สึกว่าเราได้เห็นตัวเอง
เออ
ได้มีเวลาเหมือนแบบ
อืม
เหมือนคนนั่งสมาธิอะแต่สมาธิอันนี้ยาวนิดนึงหลายเดือนหน่อย
เออ อืม เออ
ในช่วงโควิดที่มันแบบรัฐบาลสั่งปิดทุกอย่างครั้งแรกๆอะร้านเราอะ
อืม
โอ้โหพี่มันลืมความทุกข์ไปหมดสิ้นเลย
อืม
ตั้งแต่ขายได้เอ่อสองร้อยกว่าบาท
อืม
หกสิบบาท
อืม
ยันศูนย์บาท
อืม
เราได้เจอมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยอุ๊ย
อืม
ถ้ามันเป็นแบบนั้นเราเอาเวลานะมาพัฒนาตัวเองดีกว่า
อืม
หนูใช้เวลาหนึ่งเดือนทำสิบหกคลิปยอด follower ขึ้น
อืม อืม
สองหมื่น กว่า follower ใน YouTube
อืม อืม
เพื่อนๆทุกคนบอกเฮ้ยยังอยู่
เฮ้ยยังอยู่ใช่แอปเปิลคนเดิมด้วยอ่า
ใช่ ยังไม่ตายยังอยู่เขาก็ยังอยู่กับเราเขาก็บอกว่ากะจะเลิกเล่นแล้วล่ะแต่เปิดมาแล้วเจอ
อืม <laughs>
มีอย่างนี้ด้วยเปิดมาแล้วเจอพอเปิดมาแล้วเจอ
ปัดปัดฝุ่นอูคูเลเล่กันใหญ่เลยนะ
ปัดฝุ่นไม่ใช่ปัดฝุ่นอย่างเดียวเล่นไม่ได้ถ่ายรูปมาหักแล้วสายเสยขาด
เล่นลืม อ้าวโธ อ่าขายเลยสิ
เอาซื้อใหม่สิโอ้โห
<laughs> ขายได้เองโถ
ปวดหลังเลยจากไม่ได้คิดอะไรเหมือนเดิม
<laughs> อืม อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังตอบโจทย์ที่เป็นตัวเรา Apple Show ยังอยู่
อืม
วัน ทู ทรี โฟร์ ก็ม
อื
ี
ม
แล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้เหมือนเดิม
อ่า อ่า
ก็โอเคละ
อ่า อืมก็เหมือนปัญหาเนาะที่มันเข้ามาในช่วงชีวิตเราอะโควิดก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาแต่สุดท้ายปัญหามันจะอยู่กับเราไม่นานอาจจะนานหน่อยในบางปัญหาก็ต้องถามตัวเองว่าเราเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับปัญหานั้นมากน้อยแค่ไหนถ้ามีโอกาสกลับไปแก้อดีตของเราอะเราอยากจะ
อ่า
ไปแก้ส่วนไหนมากที่สุด
แหมเขาบอกว่าแก้ไม่อยากแก้เลย
ไม่อยากแก้เลยอืม
เพราะทุกอันมันมีความผิดพลาดความผิดพลาดมันก็มีความดีนะเฮ้ยตอนแรกคิดว่าเออผิดพลาดนี้มันไม่ดีแต่พอไปย้อนกลับอุ้ยแต่ถ้าไม่เคยทำอันนี้เลยก็
มันมีที่มา อ่า อ่า อ่าใช่ อืม เราก็ไม่เป็นวันนี้ของเรานะเออใช่ไหม
ใช่มันก็คือจิ๊กซอว์ที่มาต่อจนเป็นตัวเราอะ
อืมสุดท้ายมันคืออดีตอะเรากลับไปแก้ไม่ได้แต่ว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ยเราจะทำอะไรมันมากกว่านะแล้ววันนี้พรุ่งนี้จะทำอะไร โปรเจกต์
เดี๋ยววันนี้จะไปทำกับข้าวให้กิน
อ่า
แล้วก็พรุ่งนี้
วันนี้ต้องชิมแน่ๆอาหารนี่ตั้งใจมากเลย
<laughs> ตั้งใจว่า
แล้วพรุ่งนี้ทำอะไร
พรุ่งนี้เนี่ยก็กะว่าเดี๋ยวแน่นอนจะต้องทำคลิปใหม่
อ่า
อ่าเพราะว่ามันจะครบรอบที่จะเตรียมปล่อยคลิปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อืมอืม วันนี้เขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรมาให้เราที่บอกว่าเป็น signature ของที่นี่มาแล้วถ้าไม่ทานอาหารเหล่านี้เนี่ยจะมาไม่ถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม
ขึ้นไปขึ้นไปชั้นบนเลยไปเต้น
หนึ่งสองสามสี่ ที่ทำนี่คืออะไร
อ่ากะเพราภูเขาไฟค่ะ
ภูเขาไฟ
อันนี้จะเป็นเอ่อแซบ ตามหน้าแม่ค้า คือแซบพอประมาณกำลังดีกำลังกินนะรู้ชอบ อันนี้กระเพรา กระเพราก็คือกระเพรา
อ๋อ แล้วไม่มีถั่วฝักยาว
ไม่ผัดกะเพราก็ต้องใส่กะเพราสิ
โอ้เฉยๆนะเนี่ย
ผัดกะเพราจะมาใส่ถั่วฝักยาว
เดี๋ยวจะเป็นกระทู้ในพันทิปนะ
แฟนคลับรู้ทุกคนรู้
ว่ากะเพราต้องไม่ใส่ถั่วฝักยาวนะครับ
ถูกต้อง
พร้อมพร้อมเสร็จแล้วนะฮะสามเมนูที่ยินดีนำเสนอภูมิใจนำเสนอนะ
รังสรรค์กันเลยทีเดียวกระเพราภูเขาไฟค่ะ
ภูเขาไฟ มีไข่นะฮะไข่นุ่มแล้วก็กะเพราหมูนะ
ใช่ค่ะ
ราดลงไปหอมกรุ่นจริงๆได้นี่ฮะ
อันนี้นะคะเป็นผัดไทยวุ้นเส้นยอดอ่อนทานตะวันค่ะ
อืมแล้วมีเบคอนทอดด้วยฮะสองชิ้นเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่คลุกเอา
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้ สามารถเลือกได้ด้วยค่ะว่าอยากจะทานเป็นเบคอนหรือเป็นกุ้งดีค่ะ
เออ อืมอืมอืมอันนี้เสน่ห์ของมันคือแตกต่างจากเอ่อถั่วงอกใช่ไหม
ใช่คือเราเลือกใช้อันนี้เพราะเราเป็นคนไม่อยากจะกินตัวถั่วงอกไงและอันนี้มันไม่มีกลิ่นแล้วมันก็สดชื่นแล้วมันก็รู้สึกแบบเออทานแล้วมันแบบ
ไม่แทนถั่วงอก อืมอืม อ่าอ่าอ่า
light ๆเพราะว่าเป็นวุ้นเส้นด้านล่างไม่ใช่เส้นไม่ใช่เส้นเขาเรียกนะเส้นเล็ก
อ่า อ่า อ่าก็สบายใจว่าอ้วนน้อยหน่อย
อันนี้คือ เขาเรียกว่า อ๋อมันก็จะได้แบบคือไม่หนักจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าอ่า
อันนี้นะคะจะเป็นสปาเกตตี้เขาเรียกว่าสปาเกตตี้กุ้งพริกขี้หนูค่ะก็จะมีคืวามแซ่บจากตัวพริกขี้หนูนะคะแล้วก็จะมีความเขาเรียกอะไรอะนวลๆจากตัว
อืม อ ม อ่าอ่า อืม
ชีสเล็กน้อยค่ะแล้วก็ทานกับ
อ่าอ่าก็มีความเป็นไทยของความเผ็ดที่ผสมผสานกับความเป็นอิตาเลียนเนี่ยนะ
ชา ใช่ ใช่เลย
สั่งไลน์แมนได้
สั่งได้ค่ะ
อืม
แกร็บกำลังจะเข้าในเร็ววันนี้
ฝ่าฟันเจอปัญหาที่ทำให้ท้อทำให้มีความสุขมีความทุกข์อะไรคือสูตรของความสำเร็จหรือว่า เอ่อ ข้อคิดอะไรเงี้ยในการระหว่างเส้นทางที่มาถึงกว่าจะเป็นเราได้อะ
ส่วนตัวเราเรารู้สึกว่าเราไม่ได้สำเร็จอะไรหรอกนะแต่แค่ว่าเราเป็นคนตั้งเป้าหมายระยะสั้นหรือตั้งเป้าหมายเล็กๆเพราะฉะนั้นน่ะเฮ้ยกูทำไข่ข้นได้กูฟินแล้วอย่างเงี้ยเออก็มีความสุข
อืม อ่า อ่าอ่า นี่มีความสุข
เพราะฉะนั้นเราเป็นคนมีความสุขง่าย เราก็แค่ปรับให้เรื่องที่มันเป็นสิ่งละอันพันละน้อยเล็กๆอะค่ะ
อืม อ่า
ค่อยๆตั้งเป้าหมายระยะสั้นก่อน และค่อยๆเหยียบเป้าหมายนั้น
อืม อ่า
หรือเก็บมันเข้ามาไว้ในชีวิต
อ่าอ่า
และคุณจะมีกำลังใจและจากนั้นก็ค่อยๆขยายเป้าหมายให้มันค่อยๆใหญ่ขึ้น
อืม อ่า
ทีละนิดทีละนิด แล้วก็ลองแตะมันซิว่าเราทำสำเร็จไหม
อืม
แค่นั้นนะคะ
บางคนเป้าหมายใหญ่หรือไกลเกินไปบางทีมันท้อเนาะกว่าจะถึงเนาะมีกำลังใจต่อ
แต่สุดท้ายแล้วทุกคนต้องมีปลายทางค่ะก็อาจจะต้องมองเห็นภาพความสำเร็จที่เป็น
อืม
picture ใหญ่ๆของเรานะ ภาพใหญ่ๆ
อืม
ว่าเราจะมีภาพนั้นอยู่ในใจ และจะทำให้เราสามารถที่จะขยับเข้าไปใกล้เป้าหมายได้ยิ่งง่ายเข้าไปอีก
เคล็ดลับของความสำเร็จคืออะไรสำหรับ Apple Show
ก็ ลุยไม่ท้อหรือท้อได้ก็ต้องไม่ถอยต้องทำต่อ
อืม อืมครับผมอันนี้ก็เป็นข้อคิดที่แบบว่าสุดๆนะจริงๆ
ค่ะ
เหมือนจะยาก แต่ก็ไม่ยากเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่าย
ใช่
นะของแบบนี้นะครับก็ต้องลองดูวันหนึ่งเราอาจจะมี Youtuber แถวหน้าเพิ่มขึ้นได้นะฮะ
ใช่
ด้วยการที่ Apple Show เป็นแรงบันดาลใจส่วนใครที่สนใจอูคูเลเล่นะฮะอยากจะมาเรียนที่นี่ก็มาได้ตามเบอร์ที่ติดต่อนะขึ้นซ้ำให้นะครับหรือว่า เออก็สามารถเปิด YouTube ดูได้
ดูได้ค่ะ
ว่า ว่านั่นคือสิ่งที่เราชอบจริงหรือเปล่านะฮะเพราะว่ามี
ใช่ ช่อง Super Apple Show
มีกี่คลิปแล้วอะตอนนี้
หาง่ายมากโอ้ตายแล้ว
<laughs> เป็นพันนะ
ถ้ารวมช่วงโควิดด้วยก็ยังไม่ถึงค่ะ
เกิน
ประมาณน่าจะหกเจ็ดร้อยอะไรอย่างเงี้ยมั้งคะหนูจำไม่ได้ค่ะพี่อันนี้เดี๋ยวพี่พอพูดปุ๊บหนูต้องเข้าไปดูเลย
หกสิบร้อย แล้ว
แต่เราคิดว่าเราอยากทำเราทำแล้วอะ
เออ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 ไม่ได้มานั่งแบบว่าคิดเล็กคิดน้อยโน่นนั่นนี่มากมาย
ไม่รอแล้วว่าลุยเลยอะอย่างเงี้ย ใช่ แล้วสุดท้ายอะพอผลลัพธ์มันออกมา เราค่อยมายืนยิ้มกอดอกเบาๆเฮ้ย
อืม เก้าร้อยกว่าคลิปเลยเหรอ
เรามัน เฮ้ยเรามันก็ทำได้นี่หว่าอ่าอะไรอย่าง
ทำได้ยังไงวะอะไรเงี้ยนะ เออขอบคุณเจ้าของ หนึ่ง สอง สาม สี่ Hub of Happiness นะคุณ Apple Show ของเรานะครับที่ให้รายการผู้กำกับของเรามาพูดคุยแล้วก็ได้ชิมอาหารอร่อยๆในวันนี้
หนูต้องไปกับพี่อีกทุกทริปทุกเทปเลยละกัน
นี่ใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
เพราะว่าหนูอยากไปกินกับด้วย <laughs> เห็นแกกิน
<laughs> ไม่กินข้าวนะเดี๋ยวเอาเอาข้าวไปแล้วไม่กินกลับอย่างเดียวขอบคุณครับ
เห็นแกกิน
Apple Show ของเราครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ